คำว่ายากเนี่ยไม่น่าจะถูกนำมาใช้กับการระลึกถึงพระรัตนตรัยซึ่งพระรัตนตรัย เอาจริงๆพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสิ่งที่มีโทษหรือไม่มีโทษ การนึกถึงสิ่งที่ไม่มีโทษเนี่ยไม่น่าจะใช้คำว่ายากนะมันเป็นสิ่งที่ควรจะระลึกอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ควรจะสร้างให้เกิดมีขึ้นอยู่บนจิตใจของเราอยู่แล้ว และสิ่งที่มันมีโทษต่างๆนานามากมายที่เราคิดและปล่อยจิตปล่อยใจไปกับเรื่องราวเหล่านั้นเรื่องราวในอดีตที่ส่งผลเป็นความทุกข์บนจิตใจของเราแต่ละเรื่องเรากลับปล่อยให้จิตเราคิดเรื่องนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าวนรอบจนจิตปักดิ่งอยู่กับความรู้สึกที่เป็นทุกข์ความกังวลความกลัว ความไม่สบายใจ ขนาดนั้นเราก็ยังปล่อยให้จิตเราไปคิดกับเรื่องนั้นการระลึกถึงหรือคิดถึงเรื่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งจะทำให้จิตของเราเนี่ยเป็นจิตที่ออกจากโทษแล้วมาสู่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ สิ่งนี้ไม่ควรจะใช้คำว่ายากเป็นสิ่งที่ควรจะใช้คำว่าจะต้องปฏิบัติ มันเป็นสิ่งที่จะต้องปฏิบัติอยู่แล้วเพราะมันจะเป็นตัวรักษาจิตของเราหรือรองรับจิตของเราให้เกิดกุศล และเป็นสิ่งที่เป็นเครื่องนำทางชีวิตเราได้